Maar ik ben niet zeker.
Je bent niet 100% zeker, maar toch een goede 80.
Ja.
Dan moeten we alleen nog checken
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ
Het is ook zo.
หมาน้อยในรถนะคะ ปกติเขาจะ
Op dit nummer, zoals jij ook zei.
ตื่นเต้น
En Bryan Adams, Rod Stewart en Sting
อยู่ในรถนะคะ
Bij, zoals je zeer snel en zeer een unieke combo van
นี่ค่ะทุกคน
oude mensen met
คือเคล็ดลับนะคะ
Dat is ook zo, hè.
พอดีว่าเพิ่งกลับจากโรงเรียนหมานะคะ ปกติถ้าเขานั่งอยู่อย่างนี้เขาจะเดินไปมานะคะ ทุกคน
Gaat het op dit ogenblik
Zeg jij maar doen?
van Olga? Niet boeiend zijn, het gaat gaan over
นี่นะคะ ปกติเขาจะเดินไปมา
uitslagen en zo.
แต่นี่ก็คือ พอดีผมได้ถามกับทางโรงเรียนนะคะว่าเราจะทำยังไงให้หมาเราแบบไม่ตื่นเต้นหรือไม่แบบไม่ตื่นเต้นเวลาอยู่ในรถอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
Tijd voor het nieuws, Olga.
เพราะว่าข้างนอกนี่หิมะนะคะ เราก็จะปิดหน้าต่างทุกบานนะคะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุกคนทางโรงเรียนเขาบอกว่าให้เปิดหน้าต่าง เป็นรูอย่างนี้นะคะ หน้าต่างรถ เพราะว่าหมาเขาใช้อากาศหายใจเยอะกว่าคนนะคะ เขาจะได้ไม่ตื่นเต้น ถ้าเปิดอย่างนี้เขาจะได้นอน เขาจะได้เฮลเขาจะได้แบบ คือเขาเรียกยังไง rustig ที่นี่นะคะ ภาษาที่นี่เขาเรียก rustig เขาจะได้ไม่ต้องตื่นเต้น เขาจะได้แบบทำตัวแบบง่าย ๆ สบายนอนเลยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ข้างนอกหิมะตก
Deze week 20% korting
สวัสดีนะคะทุกคน
op alle carnavalkledij.